สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับการน,นำเสนอรถมือสองในราคาคุณภาพค่ะวันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถกระบะสวยๆของ Mazda อีก1นึ่งคันค่ะกับรถ Mazda BT50 2.5 o p e n c a b ปี2006ค่ะรถสภาพสวยสีเทาค่ะไม่ชำไม่โซมพร้อมใช้งานกันเลยค่ะรถขับเคลื่อนไปแล้วกว่า250,000กว่ากิโลเมตรรถขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ธรรมดา เข้าชิดกระชับค่ะส่วนเครื่องยนต์นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลคอมมอนเรล 2,500cc ค่ะเครื่องยนต์สมบูรณ์อัตราเร่งดีเครื่องแห้งๆไม่มีปัญหาความร้อนช่วงล่างเน่นหนึบดีแคสซีสวยเดี๋ยวซ้ายขวาสุดไม่มีดังค่ะรถสีเทาสวยเงางามรอบคันค่ะมีริ้วรอยแค่เพียงเล็กน้อยตามการใช้งานเท่านั้นค่ะตัวถังบอดี้สวยหน้าหลังได้บางเดิมรถไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักไม่เคยจมน้ำค่ะ กระบะปูพื้นไลเนอร์เรียบร้อยล้อแม็กสวยแจม่มยางสวยใช้งานได้ดีเลยค่ะเราไปชมภายในห้องโดยสารกันเลยค่ะภายในห้องโดยสารสวยสะอาดมากๆเลยค่ะรถตกแต่งดีจ้าด้วยสีเบดสวยๆค่ะคอนโซลหน้าแต่งสีดําสวยเต็มเลยค่ะเบาะหุ้มหนังสีเบสสวยๆไม่มีขาดไม่มีแตกลายงาค่ะพวงมาลัยพาวเวอร์รถมีเบรก ABS ค่ะกระจกปรับไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้ารถมีระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ แอร์เย็นฉ่ำวิทยุซีดีมีพร้อมเอกสารเล่มพร้อมโอนค่ะรถมาส่งต่อกันในราคา159,000บาทเท่านั้นค่ะแต่ไปแน้นออกรถแค่9,000บาทเท่านั้นค่ะ สามารถผ่อนได้4 0 0พันกว่าบาท48งวดสำหรับใครที่สนใจและอยากจะไปดูรถนะคะก็สามารถไปดูรถได้ที่ PPN Auto สมุทรสาครค่ะแอดมินจะทิ้งเบอร์ติดต่อของผู้ดูแลการขายรถคันนี้นะคะไว้ด้านล่างคลิปเช่นเคยค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากจะโทรนัดดูรถนะคะก็สามารถโทรติดต่อพูดคุยได้โดยตรงเลยค่ะหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออาภัยไว้นะโอกาสนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอขอบคุณที่ติดตาม และรับชมแอดมินจนจบคลิปนะคะโอกาสหน้าจะมีรถส,สวยในราคาคุณภาพคันไหนมาให้ได้รับชมกันอีกก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะจะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ